สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลานคำหล่าพาแซ่บนะครับ วันนี้มาเสนอเมนูข้าวปุ้นซาวนะพี่น้องสี่ทุ่มแล้วตอนนี้ <laughs> บ่ได้กินเลยนี่ข้าวปุ้น ปุ้นซาวเลยนะ เทเลย เมนูข้าวปุ้นซาวแซ่บๆเลยวันนี้ คิดยากนะพี่น้อง โอ้ นี่เลย อืม นัวครับ ชิมกัน สวดสวด กับผัก ได้ชะอม ถั่วลวก เดี๋ยวกับผักกันจอง มีหลายอย่าง มีผักกะแยง ผักชีลาว โอ้ พริก ผักหลายอย่างครับเด้อพี่น้อง ใส่งี้เลย อืม คนโคลีเข้ากัน อืม พี่น้อง <laughs> โอ้ หลาย คือจะกินหมด คือจะกินเหลือ ลองสวดน้ำดู สวดน้ำ อืม จืดไปหน่อยนึง ใส่น้ำปลาจักหน่อย ทำให้มันจืดไปนะ เดี๋ยวถ้าเค็มมันเจียวขึ้นบ่ได้ อืม มา แกมกับผักเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว คือว่าตะเกียบ ขออนุญาตใช้ตะเกียบเด้อ อู้ เส้นเหนียวนุ่มครับพี่น้องเอ้ย อู้ ดู ขนมจีนมักเด้พี่น้อง ดูคำนี้ พันแล้วพันอีก เอา เอานี่ คำใหญ่ๆเลยเนาะ <laughs> คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ใส่ก็จะอมดู เป็นยังไงวะ โอ้ นานแล้วบ่ได้กิน ม้วนอย่างนี้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เส้นเหนียวนุ่มครับ ลากรถสิบล้อได้วะนี่ มาพี่น้องเอ้ย อ่ะ อืม กินกับผักเป็นถุงเนาะ โอ้ แซ่บเลยล่ะ อืม อืม ถั่วลวก ถั่วฝักยาวลวกหวานหวานพี่น้องเอ้ย ผ่านอย่างนี้เนาะ ใส่ได้เลย อู้ อืม หอมบ่ อืม เข้าท่าปลาเลียห้าง ผักกระแยง ผักกระแยงกินอะไรก็ ผักกระแยงกินกะหยังกะแซ่บดีเขาว่า แม่นบ่ล่ะ อืม เส้นเหนียวนุ่มครับ เลย อืม ผักกันจอง เข้ากันคักดีเนาะ บ่แม่นกินได้เบิ่นบ่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ลงหน่อยบ่เนาะ ผักกินกี่บ่มีวันว่างพี่น้อง <laughs> เสียงข้าวเหนียวนะ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง มา อืม